สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้มารีวิว มีดพับยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองพูนครสวรรค์ ยาวรวมด้ามและฝัก3 นิ้วกว่าๆนะคะ สวยเก่าสมบูรณ์มากค่ะ เจอได้ยากมากนะคะ เข้มขลัง จารยันต์ไว้เต็มฝักเลยนะคะ เก่าสมบูรณ์มากค่ะ ชมใบมีดข้างในนะคะ ฝักเก่ามากค่ะ แห้ง ขนาดพกพาสะดวกนะคะ ไปไหนมาไหนพกติดตัวไว้ได้เลย ใบมีดเป็นทองเหลือง สวยเก่าสมบูรณ์กระทัดรัดนะคะ สนิมขึ้นตามกาลเวลานะคะ สนใจทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ มีดพับยุคต้นหลวงพ่อเดิม ยาวรวมด้ามและฝัก3 นิ้วกว่าๆใบมีดข้างในนะคะ สนิมขึ้นตามกาลเวลานะคะ สนใจทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ หรือแอดไลน์มาได้ที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เก่าสมบูรณ์มากค่ะ มีดพับยุคต้นหลวงพ่อเดิม สนใจทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลย รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ